สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบ Garmin Forerunner 165 กับ Coros Pace 3 นะครับ ซึ่งผมเองก็จะทดสอบ จับระยะทางนะครับ ว่าจะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็จะมาเริ่มจาก เส้นตรงนี้นะครับ ก็จะ เริ่มกดนาฬิกานะครับ แล้วก็จะลองเดินแล้วก็วิ่งนะครับ คอยดูนะครับว่าจะ แม่นยำขนาดไหนนะครับ ขอเวลากดนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ 00 พร้อมกันนะครับ เริ่มเดินออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ดูระยะเพจนะครับ ก็ ฝั่งของ Garmin 165 นะครับ Forerunner 165 ก็อยู่ที่เพจ 11.45 นะครับ ในฝั่ง Coros ก็ 11 เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับเพจขณะเดิน ฝั่ง Garmin Forerunner นะครับ ก็อยู่ที่เพจ 11.40 นะครับ Coros Pace 3 ก็ 11.39 ก็จะลองวิ่งนะครับ ซึ่งเวลานี้เป็นเวลา ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ อยู่ในที่มืดนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่ง Forerunner 165 นะครับ ดูคมชัดกว่านะครับ ฝั่ง Coros ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะลองวิ่งนะครับ คลิปนี้ยาวๆนะครับไม่ตัดนะครับ เอาให้ครบรอบ จนถึงจุดเริ่มต้นนะครับ ดูฝั่ง Forerunner จะ ชัดกว่านะครับในที่มืดๆนะครับ นี่นะครับ ที่มืด ไม่มีแสงไฟนะครับ ดู ง่ายชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ลองเดินนะครับ การ์มินที่เพจ 11.45 นะครับ Coros 11.36 การ์มินขึ้น 12 แล้วนะครับ ระยะทางก็ ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วแต่ ใครจะชอบ รุ่นไหนนะครับ ให้ดูครับที่มืดนะครับ ก็ดูแล้ว จอ AMOLED จะดูชัดกว่านะครับ ซึ่งการ์มินก็ ตั้งให้ตัวหนังสือใหญ่ได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ตั้งเอาแค่ ประมาณ4ช่องนะครับ ก็ดูง่ายนะครับ สำหรับ ใครที่สายตาไม่ดีนะครับ ผมว่าก็ ดูง่ายดีนะครับจอ AMOLED ในที่มืดนะครับ วิ่งต่อนะครับให้ถึง จุด ที่สตาร์ทนะครับ ใกล้จะถึงจุดสตาร์ทครับ ก็ดูระยะทางนะครับ ถึงเส้นพอดีนะครับ นี่นะครับ ก็ดูที่ระยะทางนะครับ ฝั่ง Forerunner 165 นะครับ 0.82 นะครับ Coros Pace 3 นะครับ 0.85 นะครับ ก็ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็พิจารณาเอาแล้วนะครับ ชอบยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ